สำหรับคนที่งบน้อยแต่ว่าอยากจ่อยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรจ่อยเร็วนะคะ สัดส่วนกระชับตัวเบาลง เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นกาแฟดำ คนก็รู้อยู่แล้วว่ากาแฟดำมันจะทำให้เราทานอาหารได้น้อยลง คุมหิวได้ดีมาก สารสกัดของเราที่ใส่เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นพวกผงมะพร้าวและสารสกัดจากต้นกระบองเพชร มันจะทำให้เราทานอาหารได้น้อยลง มันจะอิ่มนะคะ อยู่ท้อง อยู่ท้องแบบว่า 6-8 ชั่วโมงเลยนะคะ ทานตัวนี้พี่จะได้ในเรื่องของนะคะ สัดส่วนกระชับตัวเบาลง ตัวเล็กตัวน้อย ขาบงขาเบียดนะคะ ต้นแขนใหญ่ พุงนะคะ พุงสวด พุงโอโลเล่นะคะ แบบว่าติดของมันของทอด แล้วมันทำให้แบบว่ามันค้างที่พุง เป็นคุณแม่หลังคลอดหรือว่าอายุเยอะแล้วนะคะ วัยทอง ระบบการเผาผลาญพัง ลงยาก ตัวหนา ไขมันแบบหนาตึ๊บเลย ลงยาก แล้วทีเนี้ยมันอึดอัด มันแน่นพุง ใส่เสื้อผ้าไม่สวย เอาสูตรนี้ไปลองทานดูนะคะ สูตรนี้ปกติ 590 บาทนะคะ 3 ถังนี้ทานได้เดือนกว่า ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนาทีทองให้สำหรับคนที่สั่งซื้อทานนะคะ เอาไปเลยค่ะ 3 ถังจ่ายแค่ 390 บาท และส่งฟรีปลายทางให้ไม่บวกเพิ่มเลยค่ะ